นนนครับ นนนเล่นอะไรครับ
เย็น เย็นกอง เย็นเย็นดิน
เล่นดิน หน้าเปื้อนหมดแล้ว หน้าดำ หน้าดำ ดำเหรอ
สามปูปู
ดำปื้อๆเลย จะไปไหนครับ จะไปไหน
ในดิน
ฮะ จะไปไหน จะไปไหน อุ้ยอุ้ยล้ม จะไปไหนครับ
ของดินมากมาย กลาง
พี่อ้วนเล่นอะไรครับ
ฮัลโหล
หารูอะไร
เดี๋ยวตัว ลงมาตั้งนานเลย นี่นะ นี่นะ โอ้ยเดี๋ยว นะหนึ่งว้า ว้า อะไรอ่ะ ว้า
หนุนพอแล้วลูกไม่ต้องไปไกลลูกพอแล้ว